เนี่ยบริเวณหน้าบ้านนะอันนี้เป็นต้นโมกฮะ ค่อยๆเข้าไปดู นกบ้านนี้เชื่องฮะ ไม่กลัวคนฮะ นกเขาอะนกเขาพันธุ์เล็กครับ เฮ้ย นายจะ มาทำรังต่ำๆอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> เสียเกียรตินกเขาหมด นี่บริเวณต้นโมกอะที่บริเวณรั้วหน้าบ้านผม ก็ไม่น่าเชื่อนะว่า จะมีนกเขามาทำรังอยู่ข้างล่างแบบนี้ เอาจริงๆ ผมว่านกก็คงคิดมาดีแล้วนะว่าเฮ้ยปลอดภัยเพราะว่าไม่มีใครคิดหรอกว่าคนจะเห็นนะแต่อย่าลืมไปมันก็จะมีบางคนที่สายตาซอกแซกอย่างผมเนี่ยเห็น อันนี้ผมอยู่ใกล้ได้เพราะว่าผมเคยเห็นเจ้านกเหล่านี้เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านอยู่เป็นประจำแล้วมันไม่กลัวคนด้วยไม่กลัวผมด้วยผมก็รู้สึกว่า มันน่าจะคุ้นเคยกับผมแหละก็เลยเข้าใกล้ได้ เฮ้ยนอนอยู่ในรังปูพื้นนิดหน่อยอยู่ตัวเดียวอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีคู่หรือเปล่า ทำรังอย่างนี้เลยเหรอ ง่ายดี